เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะค่ะก็เป็นหุ้นจริงคำใหญ่ค่ะ ค่ะ อ่ะมีตัวใหม่ๆเข้ามาค่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวคุยกันถึงชุดตัวใหม่กันเลยนะคะพี่เปียก
อืมอืมอืม
ค่ะ ก็ ก็มีอันนี้เป็นชื่อหุ้นนะคะแล้วก็ราคาค่ะราคาตอนนี้เป็นโซนราคาใกล้เคียงกันนะคะส่วนเป้าหมายเนี่ยค่ะเป้าหมายคืออันนี้เป็นเป้าหมายที่ไม่ใช่ทั้งทางเทคนิคแล้วก็ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานคืออันนี้เราดูว่ากำไรประมาณ 50% ถึง 100% นะคะก็ใส่ราคาให้ถึงไม่ถึงเดี๋ยวแบงค์และพี่เปียกก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะวันนี้ก็จะมีแบบนี้เห่ามาเปิดตัวมาเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็น หุ้นจีนนะคะอันนี้เป็นอ้างอิงกองทุนค่ะ ค่ะ ของตัวCSI 300 China ค่ะที่ชื่อว่า China เนี่ยนะคะค่ะก็ราคาที่แนะนำคือโซน 7.3 7.4 ค่ะราคาปัจจุบันก็อยู่แถวนี้เลยค่ะสามารถที่จะดูจังหวะเก็บได้ค่ะ เป้าหมายอยู่แถว 11-14 บาทค่ะ ค่ะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอ้างอิงดัชนีเวียดนามนะคะ2ตัวนี้ค่ะค่ะ ก็ไปกินก๋วยจั๊บยวนกันหน่อยนะคะมาเริ่มเลยค่ะตัวนี้ก็คือ E1 ค่ะเวลาเราพิมพ์ E1 ปุ๊บก็จะเจอเลยค่ะเจอตัวหุ้นตัวนี้ไม่ต้องแบบคิดมากค่ะ พิมพ์ E1 ในสตรีมมิ่งเจอเลยค่ะก็จะเป็นตัว E1 VF VN 3001 ค่ะราคาแนะนำก็โซน 32.5 เลยค่ะโซนนี้เป้าหมาย เดี๋ยวดูกันแถว 45-60 บาทนะคะตัวนี้ทำอะไรก็คือว่าเขาอ้างอิงกับดัชนี VN 30 ของเวียดนามก็คล้ายๆกับ SET50 ของไทยเราค่ะก็คือเป็นหุ้นที่อยู่ใน ตัวเซ็ตเขาเรียกอะไรหุ้นที่เป็นหุ้นหลักนะคะของดัชนีเวียดนามค่ะ
30ตัวหลัก
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยค่ะพิมพ์ FU ก็จะเจอเลยค่ะค่ะก็จะเป็นตัว FU EV FV ND01 จ้าตัวนี้โซนราคาก็เก็บได้นะคะแถวนี้ 40.75 ค่ะนะคะก็ เป้าหมายแถว 60 ค่ะถึง 80 ค่ะตัวนี้ก็คืออ้างอิงดัชนีตัวเวียดนามไดมอนด์ค่ะอารมณ์ก็เหมือนหุ้นชุด A ในตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ
เขาบอกว่าเสียงแบงค์ฟั
อันนี้ก็ สี่ตัว
งไม่ค่อยได้ยินว่ะแบงค์
เมื่อกี้โลนิดนึงหรือจะเดี๋ยวนะคะ
ไม่ว่าไปเลยว่าเลยขยับเสียงหรือขยับไมค์หน่อย
แล้วก็ขยับหน้าไปใกล้ๆนิดนึงนะคะ
เออเออประมาณนี้เลยเอออยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ
ก็จะเจอหน้าซาลาเปานิดนึงนะคะวันนี้
เออ
ค่ะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ OR ค่ะพี่ OR ก็โซนนี้เก็บได้เลยค่ะ25สลึงค่ะ เป้าหมาย 40-50 บาทค่ะวันนี้พี่ OR เพิ่งมี ข่าวออกมาด้วยว่าไปร่วมทุนกับตัว Traveloka นะคะเป็นแอปท่องเที่ยวค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อร้าน สะดวกซักนะคะ ค่ะก็เป็นธุรกิจตัวปั๊มน้ำมันค่ะแล้วก็ทำปิโตรเลียมกับพวกค้าปลีกด้วยค่ะ มาอีกตัวหนึ่งเลยนะคะบาบา80ค่ะค่ะตัวนี้ก็อ้างอิงกับหุ้นอาลีบาบาค่ะในตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะก็ตรงนี้เก็บได้แบงค์เล่น swing trade ให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะแนวรับอยู่ 4.8 ค่ะอ่าฮะค่ะแล้วก็ โอ้ sorry นะคะอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตปัจจุบันอยู่โซนราคานี้เลยค่ะ 4.8 ค่ะ ค่ะ
คือ
เป้าหมายก็แถว
4.8 4.8
5 บาทถึง 7 บาท
4.8หรือต่ำกว่านั้นก็เก็บเอาแล้วขึ้นมาก็ขายจะเล่นสวิงก็ได้หรือว่าจะถือไว้หน่อยก็ได้ได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์ของลูกค้าเลยค่ะแนวรับโซน 4.7 4.8 เนี่ยค่ะเช้าๆจะเปิดดูหุ้นอาลีบาบาฮ่องกงแล้วก็ดูว่าอ่ะวันนี้เก็บแถวเนี้ยอะไรเนี้ยค่ะ ค่ะ โอเคอันนี้ก็มีเพิ่มตัวไชน่ามาแล้วอันนี้ก็เป็น list ที่เคยแนะนำนะจ๊ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มาดูกราฟกันบ้างค่ะตัวแรกเลยค่ะอันนี้ค่ะตัวไชน่านะคะตัวนี้ค่ะ
สิ อืม
เก็บได้เลยค่ะไม้แรกค่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นตัว E1 เนี่ยค่ะ ค่ะก็แนะนำเก็บได้ค่ะ 32 สลึงค่ะ อันนี้ก็ตัว FU นะคะก็จุดเก็บค่ะ 40.75 ค่ะ
เอาหน้ามาใกล้อีกหน่อยเอาหน้ามาใกล้อีกหน่อย
เสียงยังเบาเหรอคะ
เออเอาหน้า เออกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย คอแห้งอ่ะ
เดี๋ยวจะ ตะโกนนิดนึง
เออเออ
OR ค่ะ OR 25 ค่ะ
เหมือนพวกกับข้าวนะ
หน้าซาลาเปามากเลยวันนี้พระจันทร์เต็มดวง
เหมือนกับข้าวอะไรลงไปนะเวลานั่ง
กับข้าวเรามาแล้วจ้า
เออประมาณนั้นอ่ะว่าไป
OR ค่ะ OR 25 สลึงนะคะลูกค้าท่านใดถ้าเสียงเบาแจ้งนิดนึงก็ได้นะคะเผื่อลูกค้าเขาอาจจะได้ยินนะคะพี่
อ๋อ เขาบอกเสียงชัดละ เสียงชัดละ เขาบอกชัดละ
ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ที่ผ่านมาตะแบงคืออะไร ค่ะ ถ้าเสียงชัดแจ้งได้เสียงเบาแจ้งได้นะคะฝากพี่เปียกช่วยดูเกิดเสียงเบา ต่อไปนะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ ก็พี่บาบาค่ะ พี่บาบา80เนี่ยค่ะ แนวรับ 4.7 4.8 ค่ะ
ครับ
โอเค
จริงๆตัวนี้เราเล่นมารอบข้างล่างรอบนึงแล้วล่ะเพียงแต่ว่าแล้วนี่เราคิดว่าได้อีกรอบนึงเราก็เลยให้เก็บเราเล่นมารอบแล้ว
มา ใช่ค่ะ มีคำถามลูกค้าเหมือนกันค่ะ ถามว่า เอ๊ะหุ้นกินคำใหญ่ต่างกับหุ้นเล่นรอบยังไงคะ
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเล่นรอบเนี่ยคือ
ก็คือ
เวลาซื้อจากข้างล่างพอขึ้นไปข้างบนพอมันเปิดสัญญาณขายอะแบงก์เราก็ขาย ตรงนั้นอาจจะได้ 10% ก็ได้ 20% ก็ได้ 30% ก็ได้ แต่ไอ้กินคำใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่ารอบนี้พี่เน้นไปที่ ตราสารตัวหนึ่งเรียกว่า DR ซึ่งเราอ่ะสามารถไปเล่นหุ้นจีนจริงๆเน้นที่หุ้นจีนก่อนเพราะว่าหุ้นจีนมันตกมาสักพักแล้วมันกำลังวกหัวกลับขึ้นถ้าเขาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เนี่ยพี่ว่า 40-50% เป็นไปได้ต่อตัว ถ้าจะได้นะเราก็เลยจะเน้น DR เยอะหน่อยซึ่งตอนนี้มันมีเยอะมากเลย เดี๋ยวที่หน้าเราอาจจะปรับบางตัว เช่นเราอาจจะไม่เอาไชน่าแล้วไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนี้มาทำความรู้จัก หุ้น DR ทั้งหมดในตลาดตอนนี้อยู่ เราสามารถซื้อผ่านไอ้ อะไรนะ
ในสตรีมมิ่งได้เลยค่ะไม่ต้องเปิดเพิ่มค่ะ
คีย์เข้าไปเลยครับ แล้วก็ซื้อขายเหมือนหุ้นทั่วไปเลย นะครับเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะอารมณ์เหมือนหุ้นหนึ่งตัวเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
แล้วเราก็มองว่าเศรษฐกิจจีนจะฟื้นด้วย อย่างเวียดนามก็เศรษฐกิจดี เราก็เลยแบบโอเค เราก็มาโฟกัสตรงนี้กันนะคะ มา ไฮไลท์สีเขียวคือที่อธิบายแนะนำไปแล้วนะคะ
ครับดูสีฟ้า
มาดูตัวใหม่ๆกันมั่งเลยจ้ะในไฮไลท์สีฟ้าค่ะ เริ่มแรกเลยก็นี่เลยค่ะ BYD ค่ะ แล้วก็คอมค่ะ 80 เวลาพิมพ์ก็พิมพ์ BYDCO เดี๋ยวก็ขึ้นมาเองเลยนะคะ ค่ะ ก็ราคาอยู่โซน 1.34 ถึง 1.37 ค่ะ ราคาเก็บค่ะ ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ 1.37 เดี๋ยวแบงค์เปิดกราฟให้ดูนะคะ อันนี้อธิบายก่อน แล้วก็เป้าหมายเดี๋ยวเราดูกันแถว 2 บาทถึง 2.7 ค่ะ เดี๋ยวตามให้นะคะ ตัวนี้ทำอะไร พี่เขาทำผลิตรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งก็เป็นแบบNew Economy อยู่แล้วเนอะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า
คู่แข่งกับเทสลา
เป็นตัว
ตัวนี้คู่แข่งกับเทสลา
ธุรกิจ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาขายเมืองไทยด้วยตัว
แล้วก็
BYD เนี่ย
ค่ะ แล้วก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ทำแบตเตอรี่ด้วยค่ะ แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะ
ใช่
ยี่ห้อนี้เขาจดสิทธิบัตร ซึ่งขึ้นชื่อว่าปลอดภัยสูงสุดเลยอ่าฮะค่ะ จุดเด่นของตัวนี้จ้ะ เราวาร์ปกันไปต่อที่อเมริกานะคะ ค่ะ ก็เป็นตัว NDX 01 ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่โซน 11.2 ถึง 11.4 ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยราคา 11.6 ค่ะ เป้าหมายก็ 16 บาทถึง 22 บาทค่ะ ตัวนี้คืออะไรก็คืออ้างอิงกับตัวตลาด NASDAQ 100 ค่ะ ก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของอเมริกาค่ะ
NASDAQ พี่ก็คาดว่ากำลังจะค่อยๆ rebound ละ ก็เลยจะให้เก็บตัวนี้อาจจะอยู่ใน list หุ้นกินคำใหญ่ในรอบหน้า
มาที่กลับมาบินกลับมาที่จีนกันนะจ๊ะ ก็เป็นตัว Star 5001 ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่โซน 36 37 ค่ะอันนี้เดี๋ยวเปิดกราฟให้ดูเป็นแบบขึ้นมาทดสอบไฮเดิมเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันราคา 38 บาทค่ะ เป้าหมายยังได้อยู่เพราะว่าแบงค์ไปอ้างอิงดูตัว Premier Star ด้วยเดี๋ยวเปิดกราฟดูกัน 54-70 ค่ะนี่ค่ะ ก็อ้างอิงETF ค่ะ เป็นหุ้น tech อันนี้เป็นนวัตกรรมขนาดเล็กของประเทศจีนค่ะ อ้างอิง Premier Star นะคะ50จ้ะ แล้วก็มา2ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหุ้นนะคะ เป็นหุ้นในตลาดฮ่องกง ตัวแรกเลยก็คือ Tencent 80 ค่ะ ราคาแนะนำก็โซน 17.4 ถึง 15.2 นะคะ แล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่ 15.3 ค่ะ เป้าหมาย 22-29 ค่ะ ตัวนี้อิงกับอะไรก็อิงกับหุ้น Tencent Tencent ทำอะไรนี่เลยแพลตฟอร์มอันนี้น่าจะรู้จักดีถ้าติดต่อกับประเทศจีนเขาจะแชทผ่าน WeChat กันค่ะ ค่ะ แล้วก็มีฟินเทคด้วยค่ะฟินเทคก็เป็น WeChat Pay ค่ะ ก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนพวก จ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะค่ะ เวลาค้าขายกับประเทศจีนนะส่วนใหญ่ก็จะใช้ WeChat กันคนจีนเขาจะใช้ WeChat กันเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเกมด้วยค่ะ เกมนี่ถ้าวัย 90 ไม่ใช่วัย 2000 ละกัน ยุค 90 ก็น่าจะเคยเล่นกันพวก ROV ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ Tencent เนี่ยแหละเป็นคน ผลิตตัวเกมนี้ค่ะ มาดูตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ เสี่ยวมี่ค่ะ คิดว่าทุกบ้านก็ต้องมี product นี้กันบ้างแหละค่ะ ก็เป็นชื่อหุ้น เสี่ยวมี่ 80 เลยนะคะ XIOMI 80 ค่ะ ราคา 6.1 ถึง 6.15 ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โซนเก็บนะคะ เป้าหมายประมาณ 9 ถึง 12 บาทค่ะ ก็อิงกับหุ้นเสี่ยวหมี ค่ะ รายได้หลักของเสี่ยวหมีก็คือ เขาทำพวกสมาร์ทโฟนแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกราฟตัวที่เหลือกันนะคะ ประมาณ 5 ตัวนี้จ้า นี่เลยตัวนี้เพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้า เพิ่งเข้า
BYD เพิ่งเข้าตลาดมาเลยค่ะ ค่ะ ก็ออกอยู่แถวเนี้ยค่ะ 1.34 1.35 ค่ะ
ครับ
มาใหม่เลยจริงๆเลยนะจ๊ะ อันนี้อ้างอิงตัวแม่ค่ะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างก็ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะคะ ยกโลค่ะ
อืมอืม อันนี้คืออะไร
ค่ะ ฟ้าผ่าตกใจ ขวัญเลยขวัญมาต่อกันเลยนะคะNDX ค่ะ ตัวนี้ก็ อ้างอิงกับตัว NASDAQ นะคะค่ะ โซนแนวรับอยู่แถว 11.1 ถึง 11.3 ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้แรกนะคะ วันนี้ก็คาดว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แถวโซนจุดต่ำสุดอยู่โซน 10.3 ถึง 10.5 ค่ะ โอเค ตัวต่อไปเนี่ยค่ะ สตาร์50 ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่า โครงสร้างเป็นขาขึ้นทดสอบตัวจุดสูงสุดเดิมนะคะ แถว 38 บาท เดี๋ยวเรามาดูตัวแม่กันค่ะ ตาดา นี่ค่ะ ก็ลงมาแล้วก็
เริ่ม rebound
ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ยังมีเป้าอยู่ค่ะ เป้าไปถึง 12-13 เหรียญค่ะ ตรงนี้ที่แบงค์ดูให้ค่ะ
อืม
ตัวไฮเดิมของเขานะคะ ตัวต่อไปกันเลยจ้า Tencent ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างโซนเก็บไม้แรกนะคะ ดูจังหวะเอา ถ้าได้ แถว 15.2 นะคะ หรือต่ำกว่าก็เก็บไม้แรกได้เลยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ เสี่ยวหมีค่ะ เสี่ยวหมีนี่ค่ะ เพิ่งมาเหมือนกันค่ะ
อืม
จริงๆเลย แถวแนวรับก็อยู่โซนนี้ค่ะเปียก
อืมอืม
อันนี้เสี่ยวหมีให้ดูตัวแม่ค่ะ ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ก็ยังมีรูมในการขึ้นอยู่ค่ะ เคยไปได้ถึงแถว 27 เหรียญ ค่ะ ของฮ่องกงค่ะ
อืม
โอเค อันนี้ก็เป็นหนังสือที่พี่เปียกได้เขียนไว้ค่ะ
ใช่ก็ส่ง พิมพ์ครั้งที่สามลงไปแล้ว พิมพ์ครั้งที่สองเข้าใจว่าหมดตลาดละ แล้วเราก็คงจะพิมพ์แค่นี้แหละเพราะว่าอยากให้คนได้อ่านก็เลยพิมพ์ใส่เข้าไปอีกทีนึงก็อยากให้ถึงสิ้นปีอ่ะสิ้นปีถ้าหมดแล้วก็คงหมดเลยก็ ใครที่ยังไม่ได้อ่านก็รีบไปซื้ออ่านเลยนะครับ พี่มาแบงก์ก็เขียนพี่แบงก์ก็เขียนอยู่ในนี้ด้วยครับลองไปดู เดี๋ยวรอบหน้าเล่มต่อไปก็ให้มาแบงก์เขียนเรื่องหุ้นกินคำใหญ่ละ
ค่ะ ได้เลยค่ะโอเค
อ่าโอเค
อ่า สำหรับFC ท่านใดที่อยากจะเปิดพอร์ตเป็นลูกค้าพี่เปียกค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ก็สแกนไลน์นี้เอาไว้เป็น Official Line นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูตัวคู่มือคำแนะนำในการเปิดพอร์ตออนไลน์ได้ค่ะ หรือสนใจอยากโทรมา ฟังเสียงหวานๆของแบงค์ค่ะ 082 650 3456 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ส่วนตัวได้นะคะ ชาลาแบงค์ค่ะ CHALABANK ค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้ 再见 แปลว่าบ๊ายบาย 晚安 แปลว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ2 ทุ่มเจอกับคุณพี่หมอสองกล้องและพี่เปียกได้ต่อเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับแบงค์ครับสวัสดีครับ